ดีค่ะคุณพี่ท่านอบตเนาะ วันนี้นะคะ มาตามข่าวว่ามีจริงไหมมวยเยอะที่สุดในโลก 90 กว่าคู่ ยังไงก็ขอให้ เชิญชวนนิดนึงว่าบ้านเรามีงานอะไรคะ
ครับครับสวัสดีครับ ท่านรองสวัสดีด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในรองนายกครับ
ท่านรองนายกสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็
ค่ะ
ก็
ที่เขาถามมาว่ามีจริงไหม90 คู่มวยนะครับ ที่วัดของเรานี่ ที่จะจัดในงานเทศน์มหาชาติจริงครับ
วัด
มีเรื่องจริงใช่ไหมพี่
เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ได้ข่าวว่า พี่น้องได้ข่าวว่า90 กว่าคู่ แต่2 คืนครับ
2 คืนนะคะ
แต่ไม่มีที่ไหนจัดได้เยอะอย่างนี้นะครับ
เหมือน
90 กว่าคู่ส่วนมากก็
เหมือน
20 คู่ต่อคืนอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนวัดนราธิวาส
ที่นี่ 90 คู่นะครับ 90 กว่าคู่ด้วยนะครับก็
มากที่สุดในโลก
ดูแล้วน่าจะมากครับ ไม่รู้จะ
เขาบอกว่าจะตีกลางวันด้วยไหมพี่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าที่สุดในโลกหรือเปล่า
ประมาณนั้นครับ
กลางวันก็อาจจะตีใช่ไหมคะเพราะว่าเยอะมาก
ประมาณนั้นครับ
คืน
เราต้อง
งานวันที่เท่าไหร่คะ
งานเริ่มวันที่ 21 ครับ
ส่วนใหญ่มวยนี่คือมีอายุเท่าไหร่บ้าง มี
มวยรากหญ้านะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะครับประมาณ50 กว่าคู่ได้ครับรากหญ้า
อ๋อค่ะ มีเด็กมีผู้สูงอายุ
ต้นแบบต้นกล้าแบบ
ต้นกล้า
ไหมคะ
ต้นกล้า
รากหญ้านี่ประมาณ น้ำหนักประมาณ30 25 ถึง 30 40 กิโลก็ประมาณ50 กว่าคู่
อือหือ
ก็จะแบ่งประมาณ25 คู่ต่อคืนประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเปลี่ยนไอ้คำว่ารากหญ้ามันไม่ใช่เป็นต้นกล้า
ต้นกล้าใช่
ต้นกล้า
ต้นกล้า
ไหมคะต้นกล้า
ต้นกล้ามวยไทย
มวย
ค่ะ
อ่า
เริ่มต้นเด็กๆเริ่มที่จะเพาะกล้าขึ้นมาครับประมาณนี้
อืม
อ๋อ อายุน้อยที่สุดอายุเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณป.6 เนาะป.5 ป .6
ป .5 ป.6 ก็ตีใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหท่านรองนายกลงบ้างไหมคะท่านอบตชกกับเขาด้วยไหม
อันนี้มันหมดวัยเลย
ผมว่าจะเอาอยู่นะครับ
หมดไปนะ
มันจะเอาอยู่แต่
ทดสอบว่าแข็งแรงทั้งสองผู้นำไหมคะลองสักท่าหน่อยพี่ ใครจะชนะ <laughs> ยอมท่านรองนะคะเพราะว่าตัวใหญ่มากก็ยังไงขอเชิญชวนมาเที่ยว
ผมยอมครับผมยอม
ครับ
งานเทศมหาชาติบ้านเราเนาะมวยมากที่สุดในโลก
ครับ
หลังจากมวยแล้วครับมี มหรสพอย่างอื่นครับรำวงชาวบ้านนะครับ
มีอะไรบ้างไหมคะ ค่ะ
รำวงชาวบ้าน
วงชาวบ้านกำลังจะตั้งเวทีตรงนี้ครับนี่ ที่ตรงนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถมาเที่ยวงานทำบุญด้วยได้ของกลับบ้านด้วย
ค่ะ
ได้ของกลับบ้าน
โอ้
สอยดาวครับ
สอยดาว
สอยดาวนะคะ
รางวัลใหญ่เยอะ
เยอะมากเลยไหมคะโอ้โห
นะครับ จัด 2 คืน
มีแต่รางวัลใหญ่ๆนะครับ
2 วันเต็ม
ค่ะก็
แบบตู้เย็นก็มีตู้เย็นกระเป๋าหิวก็มี
<laughs> กระเป๋าหิว
เรื่องจริงครับไม่ได้โม้
ไม่ได้
นะครับ
เรื่องจริงไม่
โม้เรื่องจริง
มวย90 กว่าคู่2
ได้โม้
คืนครับมาชมได้ครับอย่าลืม
แต่อยากเห็นผู้นำชกบ้างเนาะ ปีหน้าจัดบ้างนะพี่เอาผู้นำมาชกกันเอง
เอาจะจัดทุกปีครับจะจัดทุกปีเป็นงานประจำปีของตำบลตาตุมคือวัดดาราธิวาสของเรานะครับ
จัดทุกปี ค่ะ
นั่นแหละ
คือตาตุมจัดนี่ไม่เคยน้อยหน้าใครจริงๆยังไงขอเชิญชวนมาเที่ยวและทำบุญวัดดาราธิวาสบ้านขนาดมอนขอบคุณค่ะทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวงานให้ได้นะครับ
ครับครับ